สวัสดีจ้าน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะพาน้องๆทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งน้ำบนโลก จากที่น้องๆได้ทราบแล้วว่า พื้นผิวโลกประกอบด้วยพื้นน้ำมากกว่าพื้นดิน โดยประกอบด้วยพื้นน้ำประมาณร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดหรือประมาณสามในสี่ส่วนของพื้นผิวโลกทั้งหมด และน้ำบนโลกจะกระจายตัวอยู่ตามแหล่งต่างๆ เราแบ่งประเภทของแหล่งน้ำบนโลกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง น้ำผิวดิน สอง น้ำใต้ดิน หนึ่ง น้ำผิวดิน เป็นน้ำที่อยู่บนผิวโลก ซึ่งมีปริมาณมากที่สุด แบ่งออกเป็น หนึ่ง แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น สอง แหล่งน้ำตามธรรมชาติ หนึ่ง แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์ได้สร้างแหล่งน้ำขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆกันมากมาย เช่น ใช้เพื่อการบริโภค การเกษตร ผลิตกระแสไฟฟ้า แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่ หนึ่ง บ่อน้ำ สอง อ่างเก็บน้ำ หนึ่งจุดหนึ่ง บ่อน้ำ บ่อน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นมีสองชนิด คือ กรณีที่ขุดพื้นดินลงไป บริเวณแหล่งน้ำในดินที่ลึกกว่าระดับน้ำในดินจนถึงชั้นหิน จะได้บ่อน้ำที่เรียกว่าบ่อน้ำใต้ดิน กรณีที่ขุดพื้นดินลงไปบริเวณแหล่งน้ำในดิน ให้ลึกลงไปใต้ชั้นหินจนถึงระดับน้ำบาดาล จะได้บ่อน้ำที่เรียกว่าบ่อบาดาล หนึ่งจุดสอง อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นมีสองแบบด้วยกัน คือ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก โดยใช้รถขุดและดันขึ้นมาเป็นคันดิน ล้อมรอบอ่างเก็บน้ำไว้ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือเขื่อน เป็นการสร้างทำนบขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถสร้างขวางไว้ตลอดส่วนกลางของลำน้ำ สำหรับทดน้ำหรือกักเก็บน้ำ และมีประตูระบายน้ำที่เหลือจากความต้องการให้ไหลผ่านออกไปได้ โดยไม่ให้ไหลล้นข้ามสันเขื่อน แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ได้แก่ หนอง บึง มหาสมุทร ทะเล แม่น้ำ และลำคลอง สอง น้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินเกิดจากน้ำฝนและน้ำผิวดินที่ไหลซึมลงไปชั้นดินตามแรงโน้มถ่วงของโลกเกิดการซึมแพร่ไปตามช่องว่างในดินเรียกชั้นดินที่มีน้ำแทรกอยู่ในช่องว่างจนเต็มนี้ว่าชั้นดินอิ่มน้ำและเรียกระดับบนสุดของชั้นดินอิ่มน้ำว่าระดับน้ำใต้ดิน ประเภทของน้ำใต้ดินจำแนกตามชนิดของวัสดุกักเก็บน้ำได้เป็นสองชนิดดังนี้ หนึ่ง น้ำในดิน สอง น้ำบาดาล หนึ่ง น้ำในดินเป็นน้ำที่ซึมลงไปใต้ผิวดินและแทรกตัวในชั้นดินที่อิ่มน้ำจนถึงชั้นดินและชั้นหินที่มีเนื้อทึบน้ำซึมผ่านได้ยากจึงถูกกักเก็บไว้ในชั้นดิน สอง น้ำบาดาล เมื่อน้ำซึมผ่านชั้นดินจนถึงชั้นหินอุ้มน้ำจะถูกกักเก็บไว้ในชั้นหินอุ้มน้ำการเคลื่อนที่ของน้ำในชั้นหินอุ้มน้ำนั้นจะเกิดขึ้นได้ดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความชันของชั้นหินอุ้มน้ำและความสามารถยอมให้น้ำซึมผ่านได้น้ำบาดาลอาจไหลออกมาได้เองจากผิวดินหรือการขุดบ่อบาดาลขึ้นมาใช้บนผิวดินของมนุษย์ น้องๆทราบไหมว่าน้ำมีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างไร คุณสมบัติของน้ำ หนึ่ง เป็นของเหลวใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส สอง มีจุดหลอมเหลวศูนย์องศาเซลเซียสและจุดเดือดหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส สาม มีความหนาแน่นมากที่สุดที่สี่องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านี้ความหนาแน่นของน้ำจะน้อยลง ดังนั้นน้ำแข็งจึงลอยน้ำได้ สี่ น้ำบริสุทธิ์จะมีสมบัติเป็นกลางและนำไฟฟ้าได้น้อยมากจนถือว่าไม่นำไฟฟ้า ห้า น้ำเป็นตัวทำละลายที่ดีจึงทำให้แหล่งน้ำต่างๆมีเกลือแร่และละลายอยู่หลายชนิด หก น้ำมีแรงดัน เจ็ด มีการรักษาระดับ แปด มีรูปร่างเหมือนภาชนะที่บรรจุ เก้า ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ อุปกรณ์ หนึ่ง กระบอกใส สอง กรวด สาม ทราย สี่ หิน วิธีการทดลอง หนึ่ง ใส่หินสูง สาม เซนติเมตร ลงในกระบอกใส สอง ใส่กรวดสูง สาม เซนติเมตร ลงในกระบอกใส สาม ใส่ทรายสูง สาม เซนติเมตร ลงในกระบอกใส สี่ ค่อยๆรินน้ำลงกระบอกใส สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล